สวัสดีครับ ตอนนี้ทีมจากมูลนิธิสันติสุขนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่วัดบึงทองหลางที่ฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่มอเตอร์เวย์อยู่ เราก็ออกกันแต่เช้าเลยนะครับ อยากจะไป เจอกับเด็กๆนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เราเป็นโครงการอาหารเช้า เพื่อน้องอิ่มท้องสมองใส นะครับ เด็กๆจะได้มีอาหารที่ มีคุณภาพ ครบถ้วน 5 หมู่ทั้งหลายนะครับ ที่เราจะให้เด็กนั้นนะมีพัฒนาการที่ดีนะครับ แล้วก็ อิ่มท้องสมองใสตามโครงการของเรานะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ เดี๋ยว จะไปถึงที่โรงเรียนแล้วจะเป็นไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกทีหนึ่ง
อันนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนวัดบึงทองหลางนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กอนุบาลนะครับ ตอนนี้ก็นี่โต๊ะเด็กอนุบาล เสื้อสีชมพูนี้ก็เป็นอนุบาล2นะครับ แล้วก็จะมีอนุบาล1จะสีส้มนะครับ น้องๆทานเรียบร้อยแล้วไปกันแล้วนะครับ ส่วนอนุบาล3ก็จะเป็นเสื้อสีม่วงนะครับ จะมีเสื้อสีม่วงนี่ครับ อันนี้ฝั่งนี้ เหมือนกันนะครับ เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยป.1 ถึงป.6 นะครับ ส่วนอาหารในวันนี้เนี่ยเราก็มี ไข่ต้ม แล้วก็มีกะเพราหมู แล้วก็มีผักถั่วฝักยาวด้วยอยู่ในนั้นนะครับ ที่นี่ก็มีน้ำดื่มที่สะอาดนะครับ จะเห็นน้ำดื่มที่น่าจะเป็นน้ำดื่ม ที่เป็นนาโนหรือเป็น น้ำ RO ด้วยนะครับ ก็ น่าจะเป็นสุขลักษณะ อนามัยที่ดีนะครับของเด็กของที่นี่ แล้วก็มูลนิธิสันติสุขก็ยินดีมากที่มีส่วนสนับสนุนในโครงการ อาหารเช้านะครับ เพื่อน้องอิ่มท้องสมองใสขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิสันติสุขนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของอาหารเช้า ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดบึงทองหลางก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ผมขอขอบคุณมูลนิธิสันติสุขมากๆนะครับ ที่ได้มอบอาหารเช้าให้แก่ผม ผมได้กินอาหารเช้าแล้วครับ ขอบคุณมูลนิธิสันติสุขที่มอบอาหารเช้าให้กับพวกหนูได้ทาน ขอบคุณครับ เย้
ค่ะก็ตอนนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะแล้วก็ได้มอบโครงการอาหารเช้าให้กับน้องๆแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้ได้ทำสิ่งดีๆเพื่อน้องๆค่ะมูลนิธิสันติสุขก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะขอบคุณค่ะ